We're losing Alpha.
มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไป
Enemy UAV overhead.
โอ้2 คิว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น shotgun EXPEDITE 12 ที่ผมจะเปลี่ยนชนิดของกระสุนเป็นกระสุนไฟ มาดูส่วนของแต่งกันเลยบาเรลจะใส่เป็น 419 เลเซอร์จะใส่เป็น Point ท้ายจะใส่เป็น Bizon bolt จะใส่เป็น EXPEDITE ชนิดกระสุนแน่นอนครับเป็นกระสุนไฟ ก่อนจะไปดูกันขอคนละ1ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคไปลุยกันเลย let's go ฮะ ทำไมแสงเลเซอร์ผมมันงออย่างนั้น
Domination.
โอ้ โอ้
We control Charlie.
เอ๊ะ
Friendly UAV online.
โอ้ไม่ตายให้ตายเถอะ เออตาย2นัดถึงตาย หลบก่อนหลบก่อน เอ้าเฮ้ยหยุด นึกว่าเพื่อน มาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้วมาช่วย มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วไปถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักตั้งหลัก โอ้โหไม่น่ามาทางนี้เลย นี่เฮ้ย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  ไม่ได้แอมหรอก ไปแล้วไปที่ไหนล่ะ รอดักอยู่นะครับ นี่ไง รอจังหวะนี้มานาน เพื่อนขอบคุณ โอ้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  เฮ้ย มายัดเข้าไป เห็นอะไรนี้ ตากอะไรเนี่ย โอ้โหไม่โดนได้ไงวะน่ะ ฮะ ได้หนึ่งตรงนี้อีก อ้าวตายแล้วนี่วะ อ้าวมันอยู่ข้างบนเหรอ อ๋อมันดักอยู่ตรงนี้ นี่ไง โอ้ ยืนกันลืมเลยฮะ โอ้ขอบคุณเพื่อนทำงานเป็นทีม เฮ้ย นี่ไง โอ้เพื่อนเราได้ฮอโอ้สบายเลยแบบนี้ตายโอ้ ตายไหมนี่3นัดถึงตาย คุณนะ3นัดถึงตายเนี่ย กระสุนมันทะลุมาจากไหนเนี่ย โอ้สไน นี่อัดเข้าไป โอ้โอ้ นี่โอ้โห เดี๋ยวมันเข้าไปในตึกอุ้ย
Objective Charlie secure.
โอ้โห โอ้ขอบคุณเพื่อน โอ้
We're taking Alpha.
เห็นเหมือนผมไหม อัดเข้าไป
Enemy taking Bravo.
<laughs> ดูเหมือนเขาจะกดคีย์บอร์ดแรง เหมือนกันนะเนี่ย
The enemy took Bravo.
นี่ไงอัดหัวไป อุ้ยตายแบบนี้ผมตายแบบโอ้โหขอบคุณเพื่อน
SAE on the way.
ลูกกิ้ง ลูกกิ้ง โอ้ยมึงมีกี่ลูกเนี่ย
Securing Charlie. The enemy took Charlie.
ดักเลยแล้วอู้
Enemy UAV active.
โอ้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 แสบตาไหมครับ
We're taking hostile cluster mine detected.
ยัดเข้าไปยิงโคตรสะใจอ่ะ เฮ้ยผมเข้าไปเล่นในบ้านดีกว่า เฮ้ยใครเนี่ย
Enemy securing Bravo.
จะไปไหนเหรอครับ เอ๊ะเฮ้ยมันกำลังยึด ดักรอเลย
Objective Bravo. UAV ready for tasking.
เสร็จไปหนึ่ง โอเคเปิดเดซเลน
We're taking Bravo.
เสร็จไปหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ อัดเข้าไปไอ้อีกตัวเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
Counter UAV ready for tasking. Copy. Counter UAV. We're losing Bravo.
แป๊บไม่มีฮะ โอ้มาเยอะเกิน
UAV is bingo. RTB at the Enemy securing Alpha. Objective Bravo secure.
โอ้สวยงาม
Witter.
ไอ้ลูกกิ้งโอ้โอ้อ๋อ
Charlie secure. Mine active.
โอ้โหนี่นายพกหัวปีมันด้วยเหรอโค้ช
For one, lock down the object, securing objective Charlie.
กระตุกกระตุก โอ้
Enemy taking Bravo.
โอ้โห โผล่มา โผล่ ออกมา
Secure Bravo.
เอ้าอยู่ข้างหลัง ทีนี้โอ๊ย นี่ไงไอ้คนเมื่อกี้นี่หว่า
Activated.
เฮ้ย อ๋อ
Friendly cluster mine set.
นี่ไง
The lead is ours.
ในนี้นี่ในนี้ชัวร์เลยนี่ไงโอ้โหมันยังมีตัวซ้อนอีก
Taking Charlie.
อัดเข้าไปนี่
Enemy securing Charlie.
เสียง โอ้เกือบ ถอยก่อนไกลเกินไกลเกิน เคลียร์ เพื่อนดัก ตรงนี้เพื่อนดักอยู่ไม่เป็นไรมาอีกแล้วตรงนี้ โอ้กระตุกกระตุกกระตุก โอ้
Yeah.
โอเคความปลอดภัยบ้างนะ โอ้2 คิวสวยงาม ทำไรเพื่อนผมครับ เพื่อนตายก่อน
Securing objective Alpha. Copy. UAV is on station. We control Bravo.
เฮ้ย อู้ <laughs> ทำไรเนี่ย
Counter UAV ready. We're taking Charlie. Solid copy. Counter UAV running signals interference. Enemies taking Bravo.
เฮ้ย อยากจะเล่นลูกซองตามเหรอ นี่อีกหนึ่งศพ
UAV in the area.
เฮ้ย reload อยู่เดี๋ยวปืนพก โอ้เกือบ <laughs> ปืนพกเดี๋ยวมันมาอีกแล้วเอาเพื่อนนี่หว่า กระสุนเหลือ2นัด กำเลยทีนี้ โคตร ได้พอดี2นัดก็เอาได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห
Securing Charlie.
อัดเข้าไป มีไหมเฮ้ย โอ้ โอเค reload โอ้ โห reload อยู่นะ
Hard point. Secure the target area to win. It is ours.
โอ้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Compromised. Secure the area. The enemy's taking the lead.
ไปไหนแล้วอ๋อตรงนี้สินะ
Friendly UAV on station.
อ้าว อยู่ข้างบนบ้าน
Updated. Move to the hard point.
เดี๋ยวยัดให้เพื่อน ตายไปซะ ต้องรีบไปต้องรีบไป ดักตรงนี้แหละ ข่าว มันวิ่งมา ยิงไม่โดนตาจะบอด เอ้าข้างหลังอ๋อ ไม่ตายเฉย เอ้า
Capture the hard point.
มีคนขึ้นไป นี่อัดเต็มหน้าไปเลย โอ้แสบตา เอ้าผมนึกว่าก้อนหิมะ
Stand by. High alert activated.
โอ้
We dated. Move to the hard friendly UAV on station.
ไปอีก
Location updated. Capture the hard point. Hostile UAV in the area.
โอ้ โอ้สวยงาม เหลือนัดเดียวโอ้
Reloading.
โอ้อีกแล้วเหรอแฟด <laughs> มันปาได้ถูกจังหวะจริงๆ โอ้โห
Reloading.
โอ้มีสองโอ้ ได้สองเฉย ไปไหนครับ
Standing by. RTB at this time. Enemy personnel at the hard point.
โอ้
Standing by. Copy. Counter UAV deployed. Running interference.
โอเคผ่านไปอย่ามองอย่ามองอย่ามอง <laughs> เข้าบ้านดีกว่า เสร็จ โอเค หาที่ปลอดภัย reload โอเค โดนเต็มๆยังไม่ตายอีกโอ้โห เฮ้ย ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ออกหลบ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 โอเค reload ข้างหน้าผมว่าข้างหน้าต้องมีอ่ะ ไม่มีแน่ โอเคจบ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอคลิปหน้าครับผม